สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สภาโคม่าหนัก ล่มทุกวัน ทำงานเปลืองภาษีประชาชน องค์ประชุมขาดถึง 70 คน 19 มกราคม 2566 ที่รัฐสภาผู้สื่อข่าวรายงานว่าการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในช่วงบ่าย ซึ่งพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และร่างพรบมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งเป็นการพิจารณาวาระหนึ่ง การประชุมเป็นไปอย่างราบรื่น และเมื่อถึงช่วงตรวจองค์ประชุมมีเพียง 217 เสียง ซึ่งเกินองค์ประชุมมาเพียง 1 เสียง และใช้เวลารอนานกว่าองค์ประชุมจะครบ รวมถึงช่วงการลงมติคะแนนก็เกินองค์ประชุมเพียง 1 เสียงเช่นกัน และใช้เวลานานในการเรียกสมาชิก ทั้งกดออดและขอให้สมาชิกไปตามสสที่อยู่ในห้องประชุมกรรมาธิการเข้ามาในห้องประชุมเพื่อช่วยให้ลงมติครบองค์ประชุม กระทั่งพิจารณาร่างพรบจัดตั้งศาลภาษีอากร และวิธีพิจารณาคดีภาษีอากร ก็ยังติดปัญหาในช่วงนับองค์ประชุมเช่นกันโดยนายสุชาติตันเจริญ รองประธานสภาทำหน้าที่เป็นประธานการประชุม ได้กดออดเรียกสมาชิกเพื่อตรวจสอบองค์ประชุม แต่ดูเหมือนว่าจะยังขาดอีกจำนวนมาก ทำให้พลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล พูดขึ้นว่าความน่าจะเป็นไม่เกิดขึ้นเลย ตอนนี้น่ะมีสมาชิกแค่ 150 คนเอง นายสุชาติจึงพูดขึ้นว่าขาดอีกเพียง 70 คนเอง จนเรียกเสียงหัวเราะจากสมาชิกบางส่วน ต่อมานายสุชาตินั้นจึงพูดขึ้นว่าคงจะกลับบ้านเร็วอีกวันหนึ่งแล้ว เอาไว้ลงมติคราวหน้า จากนั้นปิดการประชุมในเวลา 17:04 น.รวมไทยสร้างชาติงานเข้า ร้องกกต.สอบ 5 ประเด็น จัดประชุมใหญ่ผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ สมชัยวีระ ร้องกกต.สอบรวมไทยสร้างชาติ จัดประชุมใหญ่พรรคผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ ขีดเส้นตาย 1 เดือน รู้ผล ขู่ฟ้องมาตรา 157 หากไร้คำตอบ เมื่อเวลา 10:30 น.ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายสมชัยศรีสุทธิยากร ประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทย และอดีตกกต.พร้อมนายวีระสมความคิด ยื่นหนังสือให้กกต.ตรวจสอบการจัดประชุมใหญ่ของพรรครวมไทยสร้างชาติว่า มีการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ นายสมชัยกล่าวว่าวันนี้ยื่นให้กกต.ตรวจสอบโดยมีหลักฐานเป็นคลิป 8 คลิปภาพถ่าย 19 ภาพและพยานบุคคล 1 คนซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรคและเอกสารคำร้องจำนวน 26 หน้าเพื่อขอให้ตรวจสอบใน 5 ประเด็น ประเด็นแรกก็คือการใช้รถหรือยานพาหนะ รถบัสหรือรถตู้มากกว่า 100 คัน ขนคนข้ามจังหวัดมาฟังประเด็นการปราศัยในวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมาซึ่ง ในกฎหมายเลือกตั้งนั้นระบุว่าการใช้ยานพาหนะ ขนคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันเลือกตั้งถือว่ามีความผิด แต่ประเด็นนี้ขนคนไปฟังปราศัยไม่ได้ระบุไว้ชัดเจนจึงจำเป็นต้องขอให้กกต.วินิจฉัยเนื่องจากการขนคนก็ถือว่าเป็นการให้ประโยชน์ตีมูลค่าเป็นเงินได้ ถือเป็นค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่งอีกทั้งยังสงสัยว่าอาจมีการจัดเลี้ยงเช่นข้าวกล่องน้ำดื่มหรือการจ่ายค่ายานพาหนะค่าเสียเวลามาฟังการปราศัยหรือไม่ ประเด็นที่ 2 การแจกเสื้อหมวกและธงเพื่อใช้ในการปราศัยและไม่เรียกคืนทำได้หรือไม่โดยตรวจสอบพบว่ามีการแจกประมาณ 4,000 ชุดมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท แม้เสื้อจะเขียนว่าเป็นทรัพย์สินของพรรคแต่เมื่อเสร็จกิจกรรมก็ไม่มีการเรียกคืนทุกคนนำกลับบ้านซึ่งเรามีหลักฐานการแจกเสื้อแจกหมวกในห้องประชุมและยังมีพยานบุคคลที่พร้อมเป็นพยานยืนยันว่าเขาไม่ใช่สมาชิกพรรคได้รับการแจกเสื้อแจกหมวกจริงไม่มีการเรียกคืนนำกลับไปได้ถือเป็นหลักฐานพยานบุคคล ประเด็นที่ 3 การจัดมหรสพนำศิลปินระดับชาติ นายชัดชัย สุขาวดีหรือหลังล็อกเคสตามาขึ้นเวทีปราศัย ช่วยหาเสียงร้องเพลงของพรรค3เพลง ในช่วงพักเบรกการประชุมแม้ไม่ใช่เพลงมหรสพหรือบันเทิง สามารถทำได้หรือไม่เพราะในเชิงปฏิบัติแม้เรานั้นเคยบอกว่าให้หลีกเลี่ยงการนำศิลปินมาเดินช่วยหาเสียงไม่สามารถทำได้แต่กรณีนี้ การนำศิลปินขึ้นบนเวทีจะเข้าข่ายมหรสพ ประเด็นที่ 4 การปราศัยของนายไตรรงค์สุวรรณคีรีสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติมีการกล่าวถ้อยคำหยาบคายรุนแรงและพาดพิงถึงสถาบันรวมถึงพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในทางที่ไม่เหมาะสมถือเป็นการกระทำที่ผิดต่อระเบียบการหาเสียงของกกต.อย่างชัดเจน ประเด็นที่ 5 การจัดประชุมใหญ่วิสามัญของพรรครวมไทยสร้างชาติ จากการดูป้ายจากการปราศัยของหัวหน้าพรรค ได้ระบุว่าวันไหนเป็นประชุมวิสามัญของพรรคแต่ หากติดตามรายละเอียดการประชุม ในวันนั้น จะไม่มีการลงชื่อของผู้เข้าร่วมการประชุมไม่มีการประชุมตามวาระเช่นประธานกล่าวเปิดประชุมพิจารณาเป็นวาระหรือลงมติเลือกกรรมการสรรหาก็ไม่มีการปรากฏให้เห็นถือว่าเป็นการจัดประชุมซึ่งอาจจะไม่จริงเพียงแต่ใช้ชื่อการประชุมเพื่อบังหน้า จัดประชุมเพื่อหาเสียงนายสมชัยยังกล่าวอีกว่าอยากให้กกต.มีคำวินิจฉัยใน5ประเด็นที่ชัดเจน หากวินิจฉัยว่าทำได้จะเป็นบรรทัดฐานให้กับพรรคอื่นๆทำได้เช่นกัน หากไม่สามารถทำได้กกต.ต้องมีมติส่งต่อศาลฎีกาเพื่อให้มีคำพิพากษาในคดีดังกล่าวและลงโทษตามกฎหมายเลือกตั้งซึ่งมองว่าเป็นความผิดในมาตรา 73 วงเล็บ 1 ถึงวงเล็บ 5 ของพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสซึ่งกำหนดให้โทษพรรคการเมืองผู้สมัครกรรมการบริหารพรรคหรือผู้หนึ่งผู้ใดกระทำความผิดจำคุก 1-10 ปีปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาทและตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นเวลา 20 ปี นายสมชัยยังกล่าวว่าหากมองว่าการยุบสภาคดีดังกล่าวจะสิ้นสุดลงไม่ถือว่าเป็นความผิดแต่ขอเตือนกกต.ว่า ในกฎหมายที่เขียนไว้ เรื่องของการนับค่าใช้จ่ายชัดเจนว่าหากยุบสภาการนับค่าใช้จ่ายในการหาเสียงจะเริ่มนับตั้งแต่มีกฤษฎีกาให้ยุบสภาคือรีเซ็ตค่าใช้จ่ายแต่ ในของคดีความ เป็นเรื่องที่กกต.ต้องวินิจฉัยว่าจะเดินหน้าต่อหรือไม่หากกกต.วินิจฉัยว่าจะเดินหน้าในคดีนี้ต่อก็ เดินหน้าต่อไปแต่หากกกต.ไม่เดินหน้าต่อกกต.จะมีปัญหาเพราะจะถือว่าตัดสินเพื่อเอื้อ เมืองบางพรรคหรือไม่ซึ่งการตัดสินเช่นนี้เคยมีบทเรียนในกกต.ชุดที่2ถึงขั้นติดคุกและพ้นจากตำแหน่งยกชุดจึงอยากให้กกต.คิดให้ดีว่าแม้จะยุบสภาคดีจะต้องไม่สิ้นสุดต้องเดินหน้าต่อไปตนนั้นมั่นใจ พยานหลักฐานที่มอบให้ ปรุงให้เสร็จพร้อมให้ท่านนั้นเคี่ยว ถ้าท่านน่ะเฉยอยู่บนโต๊ะก็จะมีปัญหาได้ด้านนายวีระกล่าวว่าเรื่องนี้น่ะจะให้เวลากกต.ไม่เกิน1เดือนต้องมีความชัดเจนในการวินิจฉัยเพราะถือว่าไม่ยากแต่ถ้ากกต.ไม่ดำเนินการอะไรเลยเรานั้นจะดำเนินการตามกฎหมายกับเจ้าหน้าที่กกต.อาจจะเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ย้ำว่าไม่เกิน 1 เดือน ถ้ากกต.ยังเพิกเฉยไม่ทำอะไรเลยนั้น เราจะดำเนินคดีกับกกต.ความคืบหน้าล่าสุด กกต.ไม่นิ่งนอนใจ สอบรวมไทยสร้างชาติ จัดอีเวนต์เปิดตัวประยุทธ์ ชี้ต้องยึดกรอบกฎหมาย เมื่อ 18 มกราคม 2566 แหล่งข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เปิดเผย กรณีที่นายสมชัยศรีสุทธิยากร ประธานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นโยบายพรรคเสรีรวมไทย และอดีตกกต.เตรียมนำหลักฐาน การกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งของพรรครวมไทยสร้างชาติ ให้กกต.ดำเนินการตรวจสอบว่าช่วงนี้มีพรรคการเมืองหลายพรรคจัดกิจกรรมประชุมใหญ่ เปิดแถลงนโยบายการเลือกตั้ง จัดอบรมพัฒนาศักยภาพผู้สมัครรับเลือกตั้งสส จัดประชุมตัวแทนประจำจังหวัด และจัดประชุมสาขาพรรค โดยทุกกิจกรรมนั้นที่แต่ละพรรคการเมืองดำเนินการ เมื่อแจ้งเข้ามาทางกกต.แต่ละจังหวัดจะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ไปร่วมสังเกตการณ์ทุกครั้งเพื่อเก็บรายละเอียดของการจัดงานและ มติของผลการประชุมเพื่อนำไปเป็นข้อมูลที่ได้รวบรวมเป็นรายงานเสนอให้เลขาธิการกกต.ได้รับทราบ ส่วนกรณีที่มีการระบุว่าการจัดงานของพรรครวมไทยสร้างชาติเมื่อ 9 มกราคมที่ผ่านมามีการจัดรถบัสรถตู้ขนคนมาร่วมงานเพื่อฟังปราศัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมทั้งมีการจัดเลี้ยงแจกสิ่งของต่างๆอาทิเช่นเสื้อหมวกธงน้ำดื่ม ยืนยันว่าฝ่ายกฎหมายของกกต.จังหวัด พนักงานสืบสวนสายข่าวที่เกี่ยวข้องต้องดำเนินการตรวจสอบอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องรอให้ผู้ใดแจ้งหรือร้องคัดค้านเข้ามา ซึ่งข้อมูลดังกล่าวนั้นต้องตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงด้วยความละเอียดรอบคอบเป็นไปตามกรอบของกฎหมายโดยไม่ได้นิ่งนอนใจยืนยันว่า ต้องดำเนินการตรวจสอบหมดไม่มีละเว้นหากผลออกมาเป็นเช่นไรจะแจ้งให้เลขาธิการกกต.รับทราบตามขั้นตอนอยู่แล้ว